ปี 1945 กองกำลังสัมพันธมิตรลุกเข้าเยอรมันอย่างหนักทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกสถานการณ์เริ่มแย่ แต่ถึงอย่างนั้นทหารเยอรมันยังคงต่อสู้อยู่แนวหน้าโดยหวังท่านผู้นำอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะมีแผนการนำเยอรมันพลิกสถานการณ์กลับมาถือไพ่ได้เปรียบอีกครั้ง
Никакой пощады немецкому отребью!
Вас понял. Цель 6, 9, 0, 7, квадрат Б3. Минометы. Конец связи. Батальон к сводному.
Stellung!
ทุกคนถอนกำลังออกจากเมืองไปสมทบกับสไตเนอร์ด่วน
Nehmt die Angriffsziele! Wir haben wenig Zeit! Auf geht's, Männer! Wir haben keine Zeit! Also Marsch, Marsch!
บังเกอร์เนินดินมุนชเบิร์กหน่วยแพนเซอร์เกรนาเดียเอาแล้วทุกคนฟังทางนี้ก่อนหน่วยของเราได้รับคำสั่งให้ตรึงที่มั่นนี้เอาไว้เพื่อคุ้มกันการถอนกำลังของหน่วยแพนเซอร์ในเมืองเมื่อหน่วยแพนเซอร์มาถึงเราต้องไปกับเขาและเดินทางไปสมทบกำลังกับสไตเนอร์เพื่อกลับไปป้องกันเบอร์ลินทุกคนทราบนะ
Verstanden!
แยกย้ายประจำตำแหน่งได้
Für Deutschland! Angriff! Ein Panzer! Haltet diese Stellung um jeden Preis, Männer! Passt auf den Panzer auf! Er wurde getroffen! Kommunistische Truppen nach draußen! Feindliche Infanterie!
เฮ้ยถอยก่อนเราถูกซุ่มโจมตีแล้วไปที่โรงนาก่อนถอยไปถอยไปถอยไปเร็วเข้า เราเล่นพวกมันซะเพ่นกันทุ่งลาบเลยว่ะตอนนี้พวกบอลเชวิกครับมันพยายามจะไปรวมพลกันใหม่ที่บริเวณโรงนาแล้วก็บุกเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราไปกระตุกหนวดสตาลินเข้าแล้วคุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่ามันจะมากันอีกเพื่อถล่มเราแล้วไปปิดล้อมในเมืองต่อฉะนั้นเราต้องตรึงเอาไว้ซื้อเวลาให้มากที่สุดครับจนกว่าพวกหน่วยแพนเซอร์ในเมืองจะมาถึงตำแหน่งของเรา สหายสตาลินต้องการอาณาเขตเพิ่มและเนินดินด้านหน้าขวางทางเราอยู่จงทำให้แผ่นดินแม่ภูมิใจพิชิตมันมาให้ได้อูรา ข้าศึกโจมต
Feind von vorn!
ี ยังใส่กระสุนไม่เสร็จเลยศัตรูก็มาแล้วสินะประจำสถานีรบประจำสถานีรบทุกคนประจำกันหมดแล้วเว้นแค่เราคนเดียวเราช้าหน่อย
Haltet diese Stellung Jeden Preis, Männer!
แต่เราก็มาทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเข้าที่หมดแล้ว โอ้โห ต้องใช้คำว่าคลื่นมนุษย์ชัดๆ Red Army บรรจุกระสุนประเมินด้วยสายตาเนี่ยทางฝั่งขวาทหารราบเยอะมากเลยครับทางฝั่งซ้ายมือมีพาหนะเคลื่อนที่เร็วอยู่2คันด้วย AT เป็นไงบ้าง AT ฝ่ายเราพยายามยิงสวนกลับไปใส่เขาอยู่นะครับแต่เป็นกระสุน SE ซึ่งเน้นค่าทหารราบมากกว่ายานเกราะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยดูทรงแล้วพาหนะฝ่ายเขาจะสังหารเราตายกันหมดอะผมว่านะเราไป ช่วย AT ยิงดีกว่ามาแล้ว ฝากระบุตำแหน่งด้วย เข้าที่เห็นเป้าหมายชัดเจนยิงทางโครงสร้างบอกว่ามันยังสามารถใช้งานได้ต่อได้เราต้องโจ <laughs> Nice shot ต่อไปทาง2นาฬิกาจะเจอพาหนะเคลื่อนที่เร็วอยู่1คันรับทราบหันขวาเต็มตัวทาง2นาฬิกา Fire เป็นซากไปซะเท่ากับว่าตอนนี้บอลเชวิกเสียพาหนะ2คันจากการจุดโจมมาลอกแรกครับเราได้เปรียบอยู่ ส่งหน่วย2กับ3ชุดใหญ่เข้าไป
Gib mir Feuerschutz! Nein, keine Mun mehr!
เหมือนการบุกรอบนี้มันจะฆ่าเราให้ตายอ่ะกระสุนก็เหลือไม่มากแล้ว SE 2 AP 1บรรจุ SE เตรียมพร้อมยิง ทางซ้าย 10นาฬิกา T34 กระสุนต่อต้านยานเกราะลูกสุดท้ายไฟ กระสุนต่อต้านยานเกราะเราฉลับมันฉลับออกไปนะมันเป็นไม่ได้เยี่ยงไร สถานการณ์ยากลำบากสภาวะคับขันมาเยือนพวกเราอย่างเป็นทางการแล้วสินะ และเรา จะหาทางออกให้กับเรื่องนี้ไงดีวะเนี่ย ยิงสู้ทำให้มันช้าลงไปก่อนแมกกาซีนผมตอนนี้เหลือเพียงแค่2แม็กสุดท้ายแล้วครับถ้าหมดแล้วนี่ก็คือหมดเลย ศัตรูยังคงดราหน้ามาอย่างต่อเนื่อง
Dranbleiben, Männer! Am Panzer dranbleiben!
งั้นแบบนี้ ต้องใช้ Panzerschreck สักครู่ผมไปเอาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
Scharfschütze!
ผู้กองถูกยิงเสียชีวิตแต่ไร้ซึ่งเวลาอะไรอาวรณ์ศัตรูยังมากันอีก Panzerschreck ต้องมาก่อน Panzerschreck ใช้งานได้แค่หนึ่งกระบอกอีกหนึ่งกระบอกมันพังอยู่หยิบไปเพียงแค่หนึ่งก็แล้วกันกระสุนล่ะกระสุนในกล่อง มีเพียงแค่หนึ่งโอเคและเพื่อซื้อเวลาได้เพิ่มกว่านี้คงจะต้องให้ทัพอากาศเนี่ยมาช่วยบอมแล้วล่ะขอเรียกก่อนเรียกฐานนี่หน่วย Panzer 506เราถูกบอลเชวิกถล่มอย่างหนักด้านนอกเมืองมุนชเบิร์กขอความช่วยเหลือทางอากาศโดยด่วนณตำแหน่งของเรา แฮมเมอร์รับทราบเราถึงพื้นที่เป้าหมายในเวลาไม่เกิน2 นาที
Hammer hier Raubkraft. Der Sprengsatz wurde angebracht.
ต่อจากนี้ไปคงต้องพูดว่ามันคงจะเป็นหนังชีวิตของเราของจริงแล้วสินะ อยู่ให้ได้แข็งใจไว้อยู่ให้ได้ถ้าฟ้าลูบาเฟิลจะมาช่วยแล้ว แต่ก่อนอื่นใดที่ทำซี่ข้ามอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า รับมันไปซะ
Dranbleiben, Männer! Am Panzer dranbleiben!
แสนยานุภาพในการทำลายล้างของเจ้านี่มันสูงมากต่อให้เป็นเกราะของ IS-2 หรือว่าสตาลินก็ไม่สามารถยับยั้งมันได้ ทหารราบ อูร่าเข้ามา อูร่าเข้ามา แมกกาซีนแทบจะไม่เหลือหลอแล้ว ผู้กองไม่น่าเลย มาเสริมเล่าเพื่อนทางขวาบอดเล็กน้อย มันกรูเข้ามาแล้วยิงสกัดไว้ แม็กสุดท้ายถอดจากซ้ายมือ
Ich brauche Munition! Keine Mun mehr! Nein!
ต้องยิงต่อ 17 นัด พอก่อนละกันเพนเซอร์เช็ค เป้าขวาจอดตึงพื้นที่ ส่วนเป้ากลางหลบหลังควันบรรจุเตรียมพร้อม
Brauche hier Verstärkung!
ตายซะ ยิงไม่โดน เรายิงมันไม่โดน ซวย ซวยโห่ข้อแก้ตัวเราคือกำศึกมาอย่างยาวนานส่งผลให้เกิดความเหนื่อยล้า และทำให้ความแม่นยำในการยิงนั้นหายไป 80% ฟังขึ้นนะข้อแก้ตัวนี้ <laughs>
In unserem Bereich wurden Sprengsätze gemeldet.
มันคิดว่ามันจะชนะ สั่งยิงแคทยูชาและส่งหน่วยสีเข้าไปตอกฝาลง ทุกคนหยุดยิงก่อนประหยัดกระสุนศัตรูอาจจะมาอีกก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งในเรดิโอบอกว่าตอนนี้ตำแหน่งของเราสามารถซื้อและยื้อเวลาเพิ่มได้หน่อยแล้ว นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย หาที่กำบังแล้ว
Deckung! Deckung!
ไอ้บ้าทับกองกำลังของเราเคลื่อนย้ายออกจากเมืองแล้ว จะถึงบังเกอร์อีกไม่ช้า ยึดที่มั่นเอาไว้ โดนขนาดนี้ไม่น่าจะมีใครรอดไปได้ มีเสียงมาจากบังเกอร์ เบลเลย ปาระเบิดใส่บังเกอร์เลย
Граната! Подходите, суки, как не страшно!
โอ้สหายเราเจอผู้รอดชีวิตจากแรงระเบิดหนึ่งรายซะแล้ววะเข้ามาดูมันเร็ว กระเสือกกระสนลุกขึ้นมาสิไหวลูกหมาเอ้ยตะกี้แกเล่นพวกข้าไว้สะเละเลย
Проклятая мразь!
เจอนี่หน่อย
Проси пощады, фашистский палач! Сдохни, подонок! Немецкие ублюдки! Все здесь передохнете!
รอเดี๋ยวฉันมาแล้ว
Убит! Найдите, кто его убил! Всем успокоиться!
สถานที่นี้มันบ้าอะไรกันเพื่อนแข็งใจไว้เดี๋ยวฉันห้ามเดินดีขาให้แข็งใจไว้ก่อน ทิ้งฉันไว้แล้วหนีไปคงไปต่อไม่ไหวส่งระเบิดมาเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้ รีบไปจากที่นี่เร็ว เอางั้นเหรองั้นฉันจะจดจำในความกล้าหาญครั้งนี้ของนายเอาไว้ขอบคุณในความเสียสละ ไปละ
Хочешь железный?
ขอให้การเสียสละครั้งนี้ของนายคุ้มค่าฉันจะอยู่ต่อเพื่อไปเล่าวีรกรรมของนายกัดไม่ปล่อยเลยจริงๆ
Проси пощады, фашистский палач! Убирайся в свою Германию, сволота!
อะไรกันเหมือนมีบางอย่างผ่านตัวเราไปกระสุนเหรอหน่วยแพนเซอร์ T34 85 2คันกำลังมุ่งหน้าเข้ามา1คันทางซ้าย1คันทางขวากระสุนจอกเกาะเตรียมพร้อม 12 นาฬิกา
Bereit zu feuern! Der steht in Flammen.
ผู้บัญชาการด้านขวาศัตรูกำลังชาร์จเข้ามา เดินหน้าหลบเร็ว ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนแล้วเข้าถอยหลังไป กระสุนเจาะเกาะบรรจุเตรียมพร้อมรอคำสั่ง สถานะศัตรู ไฟไหม้และไฟคลอก ระเบิดต่อหน้าต่อตาพังพินาศทัพแดงที่มาต่อสู้และล่าเราในพื้นที่นี้ประสบข้อความปราชัยไม่สามารถก้าวข้ามศพไทเกอร์ไปได้เราชนะยับยั้งและสกัดมันได้แค่ในตอนนี้ ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการแล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะฮะเราอาจจะมาช้าไป <laughs> ตั้ง 2-3 วันแน่โอเคก็ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับคิดอะไรอยู่เนี่ยก็ขอให้สมหวังกันละกันนะฮะและสงครามในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับชอบในการต่อสู้เราหรือเปล่านะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าสงครามคราวนี้เนี่ยผมนี่ตั้งใจทำเป็นอย่างมากเลยนะครับหวังว่าได้ชอบกันนะฮะก็ถ้าชอบในคลิปแรกของปียังไงฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ให้หน่อยจะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวสงครามคราวหน้าจะมีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ Happy New Year สุขสันต์ปีใหม่ขอบคุณมากที่แวะมาดูครับ